เราได้อะไรจาก Facebook บ้างนะคะหลังจากที่เรามาเปิดโหมดเนี่ยเมื่อเราก็ไปดูกันได้นะคะ ปรับการประมวลผลรายได้ใหม่ค่ะอ๋อปรับการประมวลผลรายเพราะว่า เวลาเราลงคลิปซ้อนอะนะคะเวลาลงลงคลิปสมมติเรายอมให้ตัดระบบไปตอนนี้เพื่อนจบคลิปเนี่ยจะเกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะน้องปอนเพราะว่าครูเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ อืม ไม่มีนะคะยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ครูนะคะ แม่นี่แหละ แล้วครูก็ไป ลืมไปเปลี่ยนหมุดค่ะคลิปนั้นก็เลยหายโฆษณานั้นก็เลยหายไปเลยไปปัดคลิปของเพื่อนนะคะไปปัดคลิปของเพื่อนเพราะโฆษณาจะไม่เข้านะคะโฆษจะโฆษณาจะไม่เข้า ต้องไปสุดก่อนแล้วเราก็ค่อยเลิกนะคะถ้าเลิกแล้วเราก็ไม่เจอกันสิ แม่น้องตันหยงก็ไม่ต้องทำคลิปยาวผมก็สิบห้าวินาที แล้วไปกดจุดสามจุดนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่ถ้ามีประโยชน์คุณก็เขียนว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะนะคะ ดีใจกับพี่สมยศใช่เขาอะสุดยอดเลยวันนี้ขึ้นแบบ เกือบสองเท่าเลยไม่เฉย <laughs> เพราะเวลาเธอกินมาม่าทีไรนะทำให้ครูเนี่ยนึกอยากจะไปลุกขึ้นไปต้มกินมาม่าเลยนะคะอุ้ยไป <laughs> สามสามวินาทีห้าวินาทีเอ้าปุ๊บยังไม่ทันเลยอ่าการเข้าถึงเราได้แล้วเออเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนะคะแต่เหรียญครูก็อยาก แม่น้องมีเพื่อนนะมีเพื่อนจับลูดค่าครูให้จบไวเออนั่นแหละแล้วลูกสู้ไปด้วยกันเพราะนั้นน้องพีน้องพร นะยายศรีสู้ไปด้วยกันน้อง มาอีกคนนึงแล้วสิริวัลนะคะเห็นไหม เรา น้องพีครูกำลังพูดถึงเรื่องการดูคลิปนะคะเดี๋ยวพอคลิปภาพนิ่งเนี่ยครูยังเข้าไปเลยนะ ไปรูดโฆษณาแล้วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ผมวันนี้ก็เพราะเพื่อนๆครับขอบคุณจากใจอ่าแสดงว่าน้องประดิษฐ์รู้จักน้องสมยศค่ะครูอยากให้เป็นแบบปึ้งแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องสุพี ตอนนี้เรากำลังปลอบใจน้องสุพีกับน้องพร นะคะ ครูก็ถึงบอกว่า Facebook เนี่ยก็ขอบคุณ Facebook นะคะที่สร้างระบบขึ้นมาเพื่อเราจะได้เปิดค่าการมองเห็น ส่วนใครที่ <coughs> เนี่ยเสียงแหบแล้วส่วนใครที่ มีธุระอยากขอบคุณระบบ เอ ไอ นะคะ ที่สร้างคนให้มีคุณธรรม โอเค อย่าลืมนะน้อง คุณธรรมที่ Facebook สอนให้เราก็คือความซื่อสัตย์ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาร้องเพลงให้ฟังนะมาพูด ก็น้อยอะนะก็น้อยแต่ของน้องสมยศเนี่ย คนก็มาเข้าถึงเยอะนะคะ หรือว่าช่วงนี้ดู คลิป ของเพื่อนให้จบสวัสดีค่ะน้องสังเวียนจันทโคตน้องประจักษ์ค่ะหลานอารีค่ะนะคะ ดูสีกัน <laughs> โอ้ยวันนี้เธอปังมากนะคะ วันนี้สามีบอกว่าหลังจากโฆษณา ระบบ เอ ไอ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาตั้งวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะจับเพื่อนก็จะได้คะแนนแล้ว เอ ไอ ก็จะดูเราแล้วอ๋อเราเป็นคนที่ ดูโฆษณาจริงจบแล้วเราก็ไปคลิกตัวใหญ่ถ้าเป็นยศก่อน ตอนสะสมนาที หกหมื่น นาทีกลับผ่านกดผ่านเกณฑ์มาแล้วยอดวิวตะมุตะมิ ผมยังไม่กดเพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะคะ น้องสันติบอกสวัสดีครับผม น้องสันตินี่ผ่านแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนนะคะ จะยาวสั้นนะโคตรค่าโคเท่ากันค่ะค่าโคเท่ากันนะคะ อ่าน้องสุพีบอกว่าไปเยี่ยมกันแล้ว เออนะคะ ต้องเลิกเล่นหรอกเธอเล่นทำไม เธอไม่ต้องเลิกเธอก็ถ่ายไปตามภาษาของเธอนั่นแหละเธอไม่ต้องไปดูเลยว่าเหรียญจะได้เท่าไหร่ แต่ขึ้นน่ะแต่เหรียญขึ้นผมขยันเกินไงครับเลยวันนี้เขาให้ผมพักผ่อนเลยครับเล่มเอาซะผมว้าวุ่นภาพมาแทนหนึ่งคลิปนะคะ คุณลบสิบคลิปคุณจะต้องหาภาพมาแทนสิบคลิป เป็นแบบอ่าดูคลิป ตัวเล็กให้จบไปคลิกคลิปตัวใหญ่ถ้าคลิปตัวใหญ่เป็นภาพนิ่งก็ต้องคลิกเข้าไป ต้องคลิกเข้าไปในภาพนิ่งนะคะหลวงพรค่ะนะคะเราต้องอยู่ด้วยกันค่ะเราต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เราไม่ต้องทำคลิปยาวค่ะเราทำแค่หนึ่งจุด สามคลิป โฆษณา ตัวเล็กจนจบไปคลิปโฆษณาตัวใหญ่ นะคะหรือถ้าเป็นภาพนิ่งก็ต้องคลิกเข้าไปค่ะรู้ไหมคะว่าคะ เขาก็มาศึกษาวิธีการดูโฆษณาแล้วค่ะนะคะ ถ้าเราดูเพื่อนแบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะคะแล้วก็เมื่อคุณสามารถสร้างรายได้แล้วก็จะมีโฆษณาเข้าในคลิปของคุณใช่ไหมคะอ่า ถามว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกา เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหม เราต้องขอบคุณนะ ความมีคุณธรรม และครูคิดว่านะถ้าเราดูคลิปให้เพื่อนจบเนี่ยครูไม่ทราบว่าเราเนี่ยจะได้การเข้าถึงด้วยหรือไม่อันนี้ครูก็ยังนิ่ง ส่งไป สามคลิปสั้นห้าวินาทีพอเอาขี้เกียจไม่อยากทำแล้ว คุณครูหลงน้องสมยศค่ะไม่รู้มีกี่คนนะคะตอนนี้ครูมองไม่เห็นนะคะครูมองไม่เห็นว่ามีคนดูกี่คนนะคะเราก็มาไลฟ์อาหารหมดเลยน่ารักมากถ่ายคลิปนี้ให้ครูดูหน่อยครูอยากเห็นกรงนกใกล้ๆค่ะ นะคะ ครูอยากเห็นกรงนกใกล้ๆนะคะ และอะไรอีก และถ้าคุณใช้วิธีนี้โดยวิธีรูดปื๊ดรูดปื๊ดจะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากโฆษณา ระบบ เอ ไอ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เขาตั้งวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะจะแล้วไปคลิกนะคะไปคลิกโฆษณาตัวใหญ่นะคะซึ่ง อาจจะมีตั้งแต่สิบห้าดาวขนาดนั้นเอาแค่สั้นๆพอ เห็นไหมครูเดี๋ยวนี้เอาแค่ห้าวินาทีคลิปรีว เดี๋ยวมันจะปัดไปเป็นรีวค่ะ สามเอ็ด สามสอง สามสามนะคะถ้าหนึ่งถ้า หนึ่งจุดสามศูนย์ พอดีเนี่ยมันจะปัดไปเป็นรีวเพราะว่าหนึ่งนาทีสามสิบมันก็คือเก้าสิบหมดเจออะไรก็ถ่ายหมดนะคะ ใครจะดูไม่ดูไม่เป็นไรค่ะยายศรีบอกว่าใครจะดูหรือไม่ดูไม่เป็นไรค่ะปกติจะไม่ค่อยเห็นนะเออ รอบนี้เข้าไปปุ๊บเจอเลยค่ะจำฉาขอบคุณมากครับครูว่ากันไปนะคะ ว่ากันไป แต่เราก็ต้องส่งให้ได้ครบวันละห้าก่อนหลังจากนั้นครูไม่ทำอีกเลยนะคะครูไม่ทำอีกเลย ครูไม่ทำอีกเลยเดี๋ยวนี้พอลงภาพนิ่งหรือลงอะไรปุ๊บการเข้าถึงไปดูสิคนมาคอมเมนต์ <laughs> ถึงสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้เออทำไปเลย นะคะ ของมีรายได้นะคะเพื่อนก็มีรายได้เราก็ได้เปิดค่าการมองเห็นนะคะเวลาดูได้หมดทุกอย่างนะคะจับได้หมดทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับมือกับคนที่ซื่อสัตย์กับเราการตั้งค่านะคะคุณก็จะไม่ได้รับการตั้งค่า แล้วก็ตอนนี้คนที่สร้างรายได้เพื่อนครูนี่แหละนั่งลบคลิปเสียว่าคลิกภาพนิ่งเนี่ยครูยังคลิกเข้าไปเลยนะ เข้าไปดูให้เลยนะคะเข้าไปดูที่ภาพนิ่งในภาพนิ่งนั้นบางบางโฆษณา <coughs> Facebook นะคะที่สร้างระบบนะสร้างให้ เอ ไอ นะคะ ดูพฤติกรรมบอกวันละสี่กันเนาะเพราะเราเราไม่ต้องไลฟ์สดแล้วใช่ไหม ก็แค่ story story ครูก็ส่งเป็นคลิปนะ story ครูก็ส่ง language รัว your India language เออลดเหมือนกันแต่ของน้องสมยศนะเพิ่มขึ้นนะ อ๋อยายพูนทรัพย์ เก็บใบไม้ได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะผมจะเลิกเล่นแล้วเธอไม่ดูก็คือไม่ต้องดูเลยนะคะถ้าเราจะดูเราก็ต้องดูให้จบนะคะดูให้จบ เอ่อมีความอดทนต่อไหมแล้วครับเพื่อวันข้างหน้าครับใช่เผื่อคลิปปังเนี้ยเออ เผื่อคลิปปังใช่ไหมคนดูเป็นล้านโดนปิดกั้น เล่นไปเหอะเราจะได้เป็นเพื่อนกันน้องพี นะ เป็นแบบนั้นเอ๊ะปกติเราเคยดูของเขาคลิปยาวตั้งเกือบสี่เมตร แต่พอตอนหลังทำไมมีแค่ห้าวินาที เออครูเขาทดลองแล้ว ครู โฆษณายาวนั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนเนี่ยมีรายได้ถ้าเราไม่ดูโฆษณายาวให้เพื่อนก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลานั่งรอเปล่าๆพูดมานานมากเลยเรื่องคุณธรรม สำหรับคนเป็นครีเอเตอร์นะคะ <laughs> อยากจะขอบคุณ Facebook นะคะหลังจากโฆษณา